เมฆ ถ้ากินกาแฟแค่การกินกาแฟเนี่ยแล้วชวนเพื่อนมากินกาแฟแล้วทำให้เมฆมี 40,000 ใน 4 เดือนเมฆเอาไม่เอา
เอาครับพี่
หลักการเป็นอย่างนี้นะ เมฆชวนคน6คนเนี่ย มากินกาแฟที่ TGL แล้วก็สอนคน6คนให้ชวนอีกคนละ6คนมากินกาแฟที่ TGL เมฆก็จะมี 40,000 ใน 4 เดือน 6 คนที่เมฆชวนมาเขาก็จะมี 40,000 ใน 4 เดือนทุกคนที่มากินกาแฟที่ TGL เขาก็จะมี 40,000 ใน 4 เดือนถ้าหลักการเป็นอย่างนี้เมฆเอาไหม
เอาครับพี่
อ่ะรายละเอียดเป็นอย่างนี้นะ ก็คือเมฆเนี่ยชวนคน6คน มากินกาแฟที่ TGL ครั้งแรกเนี่ยบริษัทจ่ายเมฆเนี่ย240 บาท กาแฟราคา600 บาท ต่อกล่อง
ครับ
กล่องละ600 บาทกินเดือนละ1กล่อง
ครับ
กินเดือนละ1กล่อง ห้ามขาย ห้ามตุน
อืม
ซื้อกินเดือนละ1กล่อง กับชวนคน6คนมากินทุกคนทำเหมือนกัน6คนที่เมฆชวนมากินกาแฟเดือนแรกบริษัทจ่าย240 บาทต่อกล่อง6คนคูณกับ240เท่ากับ 1,500 1,500 เนี่ยเมฆแบ่งไว้ซื้อกาแฟเดือนหน้า600อีก900ที่เหลือเมฆใช้อะไรเมฆใช้เลย ได้กำไรด้วยคืนทุนด้วยได้กินของฟรีด้วย
จริงครับ
แล้วก็สอนคน6คนให้ชวนอีกคนละ6คนก็จะเป็น36คน36คนเนี่ยเมฆไม่ได้รู้จักทุกคนอาจจะรู้จักแค่บางคน แต่ทุกครั้งที่เขากินกาแฟบริษัทจ่ายให้เมฆเนี่ย30 บาท ต่อกล่อง เพราะฉะนั้น36คนคูณ30 บาทเมฆก็จะมีรายได้เพิ่ม 1,000 บาท เหมือนเดิมเลยแบ่ง600ไปซื้อกาแฟเดือนหน้าที่เหลือเมฆจะใช้อะไรใช้เลย36คนชวนอีกคนละ6คนก็จะเป็น216คนคูณ30เหมือนเดิมเมฆก็จะมีรายได้เพิ่ม 6,000 216คนคูณ อีกคนละ6คนก็จะเป็น 1,296 คูณ30ต่อกล่องก็จะมีรายได้อยู่ที่ 40,000 นี่ไง
อืม
40,000 ที่พี่บอก
อ๋อครับ
เดือนที่5ปุ๊บเนี่ย 1,296 คนชวนอีกคนละ6คนก็จะเป็น 7,776 คนคูณ30เมฆจะมีรายได้อยู่ที่ 200,000 6 คนที่เมฆชวนมาพอถึงเดือนที่4เขาก็จะมี 40,000 เดือนที่5เขาก็จะมีอยู่ประมาณ 200,000 ทุกคนที่กินกาแฟของ TGL แล้วทำแบบนี้ทำเหมือนกันนะ พอถึงเดือนที่4ก็จะมี 40,000 เดือนที่5ก็จะมีหลักแสนได้
ครับ
ง่ายไหม
ง่ายครับ
กาแฟ600 บาทเดือนละ600 บาทแล้วมี
อืม
40,000 ใน 4 เดือนมี 200,000 ใน 5 เดือนเมฆเอาไหม
เอาครับ
คิดว่าถ้า6คนรู้6คนเอาไหม
เอาครับพี่
ทำไมถึงเอา
มันง่ายมันคุ้ม
มันง่ายมันจ่ายไม่เยอะมันเป็นไปได้
ครับ ครับ ครับ
ทุกคนทุกอาชีพถ้ารู้ทำได้หมดจริงไหม
ครับ แล้วกาแฟ TGL มันต่างจากที่อื่นยังไงครับพี่
ดีมากเลยข้อเสียกาแฟก็คือทุกครั้งที่เรากินเนี่ยมันทำให้กระดูกเราบางนั่นคือคุณสมบัติกาแฟทั่วๆไป
อืม ครับ
มันเป็นคุณสมบัติของตัวกาแฟอยู่แล้วมันหลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับ
แต่กาแฟของ TGL ทุกครั้งที่เรากินกระดูกเราหนาขึ้นเพราะมันมีแคลเซียม
อืม
ทุกครั้งที่เรากินกระดูกมันหนาขึ้นแล้วก็นอกจากกระดูกหนาเสร็จปุ๊บเนี่ยยังช่วยลดอาการปวดตามข้อต่างๆเพราะว่ามีส่วนผสมของขมิ้นชัน
อืม อืม
แล้วก็ เราไม่ได้ใช้พวกครีมเทียมไม่ได้ใช้พวก เนยเทียมแต่ของเราเป็นไฟเบอร์ครีมที่สกัดจากมะพร้าวเป็นจุลินทรีย์ชนิดดีมีประโยชน์ต่อระบบลำไส้
อืม ครับ
ช่วยระบบขับถ่ายดีขึ้นด้วย
อ๋อ
แล้วก็ยังมีส่วนผสมของอะโวคาโด
ครับ
ซึ่งคุณสมบัติของอะโวคาโดเนี่ยมันมีประโยชน์ตั้งหลายอย่าง
ครับ
เนี่ยได้กินกาแฟที่ดีทำให้กระดูกเราหนาขึ้นแล้วก็กระเป๋าตังค์เราก็หนาขึ้น
โอ้ว้าวเลยครับ
คุ้มจะตายใช่ไหมเดือนละ600 4 เดือนได้ 40,000 5 เดือนได้อยู่ประมาณ 200,000
แล้วถ้าผมอยากมีรายได้มากกว่า200,000ละพี่
อ่ะพอเมฆมีรายได้เพิ่มขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเมฆขยับมาเลยจากใช้เดือนละ600ใช่ไหมเมฆขยับมาเลย เพิ่มมาเป็นเดือนละ 1,000 ได้เพิ่มมาเป็นเดือนละ 2,000 ได้ถ้าเป็นเดือนละ 1,000 ปุ๊บรายได้ก็จะเพิ่มตามนี้ถ้าเป็นเดือนละ 2,000 รายได้ก็เพิ่มตามนี้ทุกครั้งที่เรามีรายได้เพิ่มเราใช้สินค้าเพิ่มรายได้เราก็เพิ่ม
อืม อืมมันก็ไม่มีเพดานรายได้เลย
ไม่มีเพดานรายได้
โอ้ดีครับ
มีใครเสียประโยชน์ไหม
ไม่มีครับ
มีความเสี่ยงตรงไหนไหม
ไม่เสี่ยงเลย
ไม่เสี่ยงเลยง่ายไหม
ครับ ง่ายเลย
ง่าย
ครับ
แค่ชวนคนมากินกาแฟเงื่อนไขคือไม่ต้องขาย
อืม
อย่าตุนของ
ครับ
เริ่มต้นคุณใช้เดือนละกล่อง
ครับ
มีรายได้เยอะคุณค่อยใช้เพิ่ม
ครับ
หลักการแค่นี้ทำได้ไหม
ทำได้ครับ
ทำไหม
ทำครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่ส่งลิงก์ให้
โอเคครับ